กรุงเทพมหานครครองแชมป์เมือง Work Action เหมาะต่อการทำงานและพักผ่อนที่สุดในโลก เว็บไซต์ holidu dot co dot uk เป็นเว็บไซต์สำหรับค้นหาสถานที่พักผ่อนสัญชาติอังกฤษ ได้มีการจัดอันดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมืองสำหรับการทำงานไปพักผ่อนไป โดยวัดจากปัจจัยต่างๆ ตั้งแต่ค่าเช่ารายเดือนของอพาร์ตเมนต์แบบหนึ่งห้องนอน ค่าเครื่องดื่มหลังเลิกงาน ไปจนถึงค่าเฉลี่ยจำนวนชั่วโมงที่แดดออกต่อวัน ความเร็ว Wi-Fi และกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ ซึ่งผลปรากฏว่ากรุงเทพมหานครครองอันดับหนึ่ง เมืองเหมาะแก่การทำงานไปพักผ่อนไปประจำปีนี้ ตามไปด้วยนิวเดลีประเทศอินเดีย ลิสบอนประเทศโปรตุเกส บาร์เซโลนาประเทศสเปน ขณะที่ภูเก็ตนะคะติดอันดับที่ สิบ ด้วย Holidu ยังระบุนะคะว่าในกรุงเทพมีคนส่วนใหญ่ที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ เป็นเมืองที่ดึงดูดนักลงทุนและบริษัทต่างชาติจำนวนมาก จึงทำให้เป็นเมืองที่สามารถหาสถานที่พักอาศัยสำหรับนักธุรกิจและผู้ประกอบการได้อย่างสะดวกสบาย ด้านนายธนกรวังบุญชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้รับทราบเรื่องที่น่ายินดีดังกล่าวแล้วและฝากขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายรวมไปถึงประชาชนทุกคนที่ช่วยกันทำให้ประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวที่น่าดึงดูดใจสำหรับนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจที่มองหาสถานที่ทำงานในระยะไกลในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังระบาดไปทั่วโลกและรัฐบาลยืนยันความพร้อมที่จะดูแลความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้คนไทยนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวได้สามารถใช้ชีวิตดำเนินธุรกิจและท่องเที่ยวในประเทศไทยได้อย่างมั่นใจและสะดวกสบายยิ่งขึ้น